เมียฝรั่งสายดำเลือกฝรั่งยังไง ให้ได้มาเป็นสามี สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ ไม่รู้จะเป็นโมนาพาแซบ by โมนาหรือว่าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กดี ช่วยเลือกหน่อยนะ <laughs> ช่วยเลือกหน่อยนะคะ ช่วงรอเวลาสีผม ช่วงรอเวลาทำสีผมค่ะ โมนาก็จะมาเม้าท์มอยเรื่องฝรั่งเนาะ เลือกยังไงฝรั่ง คุยกันยังไงฝรั่งเนาะ จากที่เล่าสู่กันฟังแล้ว ที่ว่าอยากให้ไปอยู่แหล่งท่องเที่ยว หรือว่าอยากให้ไปอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวฝรั่งชุกชุมเนาะ ไม่จำเป็น คือจะบอกยังไง ไม่จำเป็นต้องสวย ไม่จำเป็นต้องผอม ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษมากมาย แต่พอให้เอาตัวรอดนะคะ แต่พอให้เอาตัวรอดนะ แต่ถ้าคุณมีภาษาอังกฤษเก่ง ก็คือหนึ่ง อนาคตถ้าคุณไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ยังไงยังไงภาษากลางมันต้องใช้เนาะ ภาษาอังกฤษมันต้องใช้ ยังไงยังไงก็เรียนรู้ให้ติดตัวบ้าง ให้พูดถามคำแล้วก็ตอบคำได้บ้างเนาะ สำหรับโมนาก็อยากจะบอกว่า ไปหาสามีฝรั่งยังไงเนาะ ในเมื่อเราลงไปในแหล่งของฝรั่งแล้วอะค่ะ ไปลงไปในแหล่งฝรั่งแล้ว แล้วเราก็ พยายามหางานที่มันเป็นงานประจำทำด้วยเนาะ เราไม่คิดหรอกว่าเราไปทำงานบาร์แล้วมันจะได้เงินเยอะไหม วันแล้วมาดูตึกอะ คนทำงานอยู่ข้างหลังค่ะ มีคนทำงานอยู่ข้างหลังและเสียงดัง ทำแก้ว ทำ อันนี้คือเรียกว่าโรงปลูกผักเนาะ เขาทำความสะอาดค่ะ อันนั้นคือลุงแหยนนะคะ อันนี้คือตัวเป็นๆ เนาะ แต่โมนาหาคนนี้ได้ โมนาหาทางอินเทอร์เน็ต แต่โมนาหาที่นี่ แต่ที่โมนาพูดให้ทุกคนเป็นกำลังใจคือ โมนาอยากให้ทุกคนเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์คือการหาตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยเนาะ โมนาอยู่ที่นี่มา 10 กว่าปี อันนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเนาะ โมนาจะเป็นสายและเป็นกำลังใจ เป็นเมียฝรั่งสายดำที่อยากคุย อยากเล่าสู่กันฟังว่า ทำไมโมนาเดินได้มาถึงวันนี้ เดินได้มาถึงตรงนี้ ทำยังไงบ้าง อันนี้คือเล่าตามภาษา หรือว่าเล่าตามเนื้องานที่เราเจอเนาะ คนไหนที่เขาเจอแบบคนนู้นจับใส่ คนนี้จับให้อย่างเงี้ย ถามว่าถ้าเจอคนฝรั่งดีก็ดีไป แต่ถ้าเจอฝรั่งไม่ดีอนาคตก็คือหนึ่งคุณจะไปพูด <laughs> มูเลอร์ก็เสียงดัง คุณจะไปพูดไม่ได้นะคะว่าเขาแนะนำให้เรามาหนึ่งการแนะนำคือเขาแนะนำคุณมาแล้วยังไงยังไงคุณก็ต้องรับได้ แต่สำหรับโมนาจะบอกว่าถ้าเราลงไปทำงานที่แหล่งท่องเที่ยวแล้วหนึ่งขอให้มีงานประจำสองงานประจำอ่ะคืองานเราจะต้องมีไว้พอค่าเช่าห้อง เราต้องกินต้องอยู่ เราต้องหางานประจำให้ได้นะคะ งานประจำเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ไปหางานเสริม งานเสริมของเรามีอะไรมั่งเด็กเสิร์ฟก็เสริมเป็นงานเสริมได้ เพราะ เด็กเสิร์ฟเด็กนวด เด็กบาร์ทำได้ทั้งหมดค่ะ เด็กเสิร์ฟเด็กนวดเด็กบาร์เนาะ แต่งานประจำคืองานหลักของเราเราต้องหาให้ได้หนึ่งงานนวดก็เป็นงานหลักนะคะ ถ้าว่าคุณจะทำได้เนาะงานเสิร์ฟก็เป็นงานหลักได้ แต่คุณต้องมีงานหนึ่งและงานสองยังไงก็ขอมีสักสองงานเนาะขอมีสักสองงานเพื่อความอยู่รอดหนึ่งเราไปแล้วเราไปทำงานแล้วต้องทำงานให้มีความสุขคือหนึ่งทำงานให้มีความสุขคือยังไง มีงานประจำทำยังไงยังไงเรามีเงินอยู่ในมือแน่ๆเราไม่อดแน่ๆไม่ใช่ว่าเราจะไปหวังแต่เฉพาะงานเสริม งานเสริม แล้วเราจะไปคุยยังไง เราจะไปคุยยังไงกับงานประจำงานเสริมหนึ่งงานประจำพอคุณมีงานประจำแล้ว คุณต้องดูว่า งานประจำที่เราทำอ่ะมันถึงกี่โมง แล้วเราก็ไปคุยกับทางบาร์ทางหรือทางร้านทางงานเสริมว่าฉันจะขอมาเวลานี้ คือทุกคนฉันจะขอมาเวลานี้นะ ฉันได้เวลานี้นะ ขอให้มีสองงานนะคะ ขอให้มีสองงานเนาะ พอมีสองงานแล้วเราจะได้แบบทำงานให้มีความสุข หลังจากนั้นมาโมนาก็ คือผู้ชายที่โมนาเจอนะคะ ผู้ชายที่โมนาเจอนะเขาไม่ได้มาใช้บริการในบาร์ เขาไม่ได้ใช้บริการในบาร์เขาไม่ใช่คนมานั่งดื่มในบาร์ แต่เป็นผู้ชายที่เดินไปเดินมา ผู้ชายที่เดินไปเดินมาพอเขาเห็นเราอ่ะพอเขาเห็นเราเขามีความรู้สึกว่า โมนาเป็นคนที่ยิ้มแย้มเก่ง โมนาเป็นคนที่คุยเก่ง ยิ้มเก่งเนาะที่เขาเห็นน่ะที่เขาชอบ เพราะว่าโมนาเป็นคนที่คุยเก่ง ยิ้มเก่งเขาเข้ามาทักพอเขาเข้ามาทักเรา คือหนึ่งผู้ชายถ้าเขาลงไปเที่ยวเมืองไทยเขาจะเที่ยวประมาณ3 สัปดาห์ขึ้นเนาะ3 สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์3 สัปดาห์แต่ที่โมนาที่เจอคนนั้น คือ3 สัปดาห์เนาะเขาไปเที่ยวแล้วเขาก็เจอเราเราไปนั่งเล่นบาร์ไง งานประจำเรามีโมนาคือโมนาพูดตอนนี้นะขณะนี้คือส่วนมากโมนาจะพูดในเรื่องที่โมนาเคยเจอโมนาเคยเห็นโมนาเคยผ่าน อันนี้คือโมนาที่โมนาสัมผัสมานะคะ เป็นเรื่องที่ของโมนาสัมผัสมาพูดเพื่อเป็นแรงกำลัง พูดเพื่อเป็นแรงพลังผลักดันให้คนที่อยากเดินสายฝอว่า 1 ถึงแม้เราไปทำงานตรงทำงานในแหล่งท่องเที่ยวจริง แต่ผู้ชายที่เขาไปเที่ยวไม่จำเป็นว่าเขาต้องไปเที่ยวในบาร์นะคะ ผู้ชายที่เขาไปเที่ยวบางทีเขาแค่เดินผ่านค่ะ โมนาเจอนี่คือเดินผ่านนะคะ คือเขาเดินผ่านโมนาแล้วเขาเห็นโมนายิ้มแย้มเก่งเขาเข้ามาทัก พอเข้ามาทักเข้ามาคุยเราก็คือได้คุยได้อะไรกัน แล้วตอนนั้นน่ะสมัยนั้นโมนายังทำงานอยู่โรงงานเลยนะ แล้วเขาเจอเราอ่ะเขาก็ยังไงอะทำนองว่าเขาเจอเราแล้ว เราไม่ได้อยู่ประจำที่ร้านใช่ไหมคะ เราก็แค่ไปเที่ยวๆโฉบๆอะไปโฉบๆร้านเพื่อนเนาะไปโฉบๆร้านเพื่อนแล้วโมนาก็ ไปทำงานของโมนา แต่โมนาจะทิ้งเบอร์ไว้กับเพื่อนเนาะถ้ามีใครอยากจะคุยอยากจะอะไรก็ให้เบอร์โทรไว้ ฝรั่งคนเนี้ยเขาอยากคุยกับเรา เขาไปติดต่อกับเพื่อนเรา พอติดต่อกับเพื่อนเราเขาถามว่าเธออยู่ไหนอะไรยังไง เขาบอกว่าโมนาก็ทำงานที่ต่างจังหวัด โมนาก็จะมาเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือมีความรู้สึกว่าเขา เขาอยากสานสัมพันธ์กับเราต่อเนาะ แล้วคราวนี้โมนาช่วงนั้นก็ hurt เรื่องงานทำงานที่โรงงานด้วยโมนาเบื่องานโรงงานค่ะ มันเป็นงานเข้ากะแล้วเราต้องรับผิดชอบเยอะ แล้วมันเป็นงานที่หนึ่งพอไปทำแล้วมันมีความรู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มันก้าวหน้า แต่เราไปทำมันก้าวหน้านะคะตำแหน่งก้าวหน้า แต่เพียงแต่ว่าเพื่อนคนร่วมงานมันไม่ได้ก้าวหน้าเนาะโมนาก็เลยว่าถอยดีกว่า ถอยดีกว่า แล้วโมนาชอบปวดหัวไม่สบายโมนาเป็นไมเกรนเนาะ โมนาก็เลยมาอยู่หัวหิน พอมาอยู่หัวหินโมนาก็ได้สายสัมพันธ์กับผู้ชายคนนั้นเนาะสายสัมพันธ์กับผู้ชายคนนั้นคือได้คุยกันแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็ตกลงอยากจะพาเราเป็นแฟนเนาะอยากจะพาเราเป็นแฟนเขาขอส่งเสียเรา คือหนึ่งให้เราหางานทำที่หัวหิน โมนาก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่หัวหิน แล้วก็มีงานทำโมนาแต่โมนาไม่ได้หยุดแค่คนเดียวนะคะ โมนาไม่หยุดแค่คนเดียวนะคะ โมนาหางานประจำได้ แล้วโมนาก็คือหนึ่ง พอเราไปอยู่ตรงจุดนั้นแล้วอะเราต้องรู้ว่าค่าใช้จ่ายเรามีเท่าไหร่เนาะค่าใช้จ่ายเรามีเท่าไหร่และเท่าไหร่ที่เราต้องรับผิดชอบ ตรงนี้โมนาก็เลยอยากจะบอกว่าทุกคนอย่าทำงานหน้าที่เดียวต้องทำงานหลายๆหน้าหลายๆอย่าง อย่าทิ้งเวลาอย่าเสียเวลา ทำงานหน้าเดียว พอไปแล้วหางานหลายๆอย่าง อ่ะพอโมนาก็ผ่านไปได้งานหลายๆอย่าง แล้วก็มีผู้ชายเลี้ยง ผู้ชายเลี้ยงก็คือ ได้กินแน่ๆทุกเดือนอะไรเงี้ยถึงแม้จะได้น้อยถึงแม้คือหนึ่งผู้ชายอ่ะเราจะขอเขาเยอะๆมันขอไม่ได้ แต่เราขอเท่าที่หนึ่งเขาให้เราประจำทุกเดือนเขาให้เราประจำทุกเดือน แต่เรามีงานประจำแล้ว เราคิดว่างานประจำของเราก็คือเงินเดือนที่เราค่าใช้จ่าย แต่ที่ผู้ชายให้ก็คือค่าขนมลูกเรา โมนาคิดอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็มา คุยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พอไปหางานทำแล้วอย่าลืมว่าอย่าหางานที่หน้าเดียวเนาะหางานหลายๆหน้าทำเพื่ออนาคตของเราเพื่อความอยู่รอดของเราอย่าทำงานเดียวทำงานเสริมมีงานประจำต้องมีงานเสริมงานเสริมเป็นไปได้อีกสักงานเนาะงานประจำหนึ่งงาน8ชั่วโมง10ชั่วโมงเป็นงานประจำอีกสัก3-4ชั่วโมงเป็นงานเสริมยังไงยังไงทุกคนก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เจอนะคะเนื้อคู่เร็วๆนะคะจะได้มาอยู่ต่างประเทศอากาศดีๆแบบโมนาได้นั่งนั่งสบายๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวโมนาจะมาคุยให้ฟังอีกว่าจะเป็นยังไงต่อโอเคค่ะสวัสดีค่ะ